แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Drumheller Valley Secondary School ครับ Drumheller Valley Secondary School นะครับ เป็นโรงเรียนรัฐบาล สหศึกษารับนักเรียนตั้งแต่เกรด 7 ถึงเกรด 12 อายุประมาณ 12 ถึง 18 ปี มีนักเรียนประมาณ 400 คนทำให้ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากคุณครู ที่นี่มีหลักสูตรเสริมวิชาภาษาอังกฤษหรือว่า ESL ถึง 4 ระดับนะครับ ไม่ว่าจะภาษาอังกฤษของเราจะอยู่ที่เลเวลไหนระดับไหน ที่นี่ก็มีโปรแกรมที่เหมาะสมกับเราตั้งแต่เริ่มต้นเลย และยังมีวิชาเลือกเยอะมากปะเรามาดูกัน อันนี้ห้องเรียน food นะครับ เป็น kitchen station แบบนี้ นี่เป็น gymnasium นะครับ ใหญ่ทีเดียว ข้างบนเป็น fitness room นะครับ เด็กๆ นักเรียนเรียนพละกันอยู่ที่เหมือนเล่นฮอกกี้กันอยู่นะครับ แต่เป็นฮอกกี้แห้ง ที่ Drumheller Valley Secondary School เนี่ยมีความโดดเด่นทางด้านศิลปะ แล้วยังเปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนเขาได้สร้างผลงาน รวมถึงโชว์ผลงานชิ้นงานจริง ๆ ตรงนี้ นี่ทั้งหมดนี้เป็นผลงานของเด็กนักเรียนทั้งหมดเลยนะครับ น่ารักมาก นี่คือห้อง computer room นะครับ มีห้องแบบนี้เนี่ยสี่ห้อง แล้วก็อุปกรณ์ก็ทันสมัยรองรับทั้งการเขียนโปรแกรมกราฟิก รวมไปถึงโปรเจกต์ต่างๆ จัดให้เด็กนักเรียนได้ลงมือทำจริง แล้วก็ทุกอย่างฟรี